水の呼吸、死の型、うつしよ。
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโปรยเงินแกะกล่องครับ วันนี้เรามีตัวใหม่มาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรนะครับ เรซิน เรซินตัวใหม่นะครับ ก็ ที่เราเห็นไปแล้วคือ GIYU นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า เราจะแกะออกมาได้ เป็นแบบไหนสวยประมาณไหนนะครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับ ก็อันเนี้ยผมสั่งมาจากร้านเอ่อ The Seven Toys นะครับ ใน Facebook ที่ผมเอ่อเจอของเขานะ เพราะว่าร้านเขาส่งเร็วครับ ของอันนี้ผมสั่งไว้นานมากนะครับ ตอนแรกสั่งไปประมาณต้นปี เขาบอกว่า เฮ้ยของมันจะมาประมาณช่วง คิว สาม นะครับ ก็จะประมาณช่วง นี่แหละ ตุลาพฤศจิกานะครับ ด้วยสถานการณ์โควิดมันก็เลยจะนานหน่อยนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มแกะกันเลยครับ ไม่อยากลงลึกครับ เพราะว่าเคยแกะลงลึกแล้ว เอ่อ ของข้างในเสียหายนะฮะเละเทะไปหมด เฮ้ย เดี๋ยวนะ คือเห็นแล้วแบบ คือกล่องนอกมันน่ารักมากอะนะฮะ Tomioka Giyu ครับ เฮ้ย กล่องสวย กล่องสวย เดี๋ยวนะ เรา เปิดมันก่อน นะครับ เฮ้ย กล่องสวยอะโทมิโอ Tomioka Giyu นะครับ กล่องเป็นลายเสื้อเลยครับ นี่เห็นไหม ข้างบนจะเป็นนี่ฮะ เป็นค่ายของ จี ไฟว์ Studio นะครับ นี่เลย นะครับ มี คิว อาร์ Code ให้สแกน เดี๋ยวต้องลองดูเขาอาจจะเป็นช่องทางติดต่อนะฮะ สวยครับ คือบอกเลยแค่กล่องมานี้ งามอ่ะ บอกเลย <laughs> ชอบเสื้อ ชอบเสื้อ ชอบเสื้อกิยูเหมือนนี่นี่ แต่พอดีอันนี้วันนี้ใส่เซนิสึนะครับ ก็นี่อย่างนี้เลยใส่เป็นเสื้อเลยครับนี่ นะฮะ เสื้อกิยูลายอย่างนี้ชอบครับ ผมเคยสะสมของ เอ่อ ตอนนั้น เอ่อ ยูนิโคเขาทำ เสื้อของเนี่ยฮะ ดาบพิฆาตอสูรเนี่ย ผมซื้อ จำนวนจนได้แบบผ้าที่เป็นผ้าลายของกิยูมานะครับ สวยจริง สวยจริง เดี๋ยวเราไปแกะข้างในกันครับ เรา เริ่มแกะกันเลยครับ กล่องกริปมาก ขอขออนุญาตเปลี่ยนโฟกัสมุมเป็นกว้างหน่อยแล้วกันนะ <coughs> อันนี้จะเป็นตัวที่สองที่ผมแกะเรซิน นะฮะ ถามว่าหนักไหม ไม่ค่อยหนักนะ ไม่เนี่ยเบามากนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ขออนุญาตโฟกัสไปทีหนึ่ง นี่ ก็ คนอื่นเขาทำกันไม่รู้แต่ผมขออนุญาตตัดแล้วกัน นะครับไงผิดก็ต้องขออภัยด้วย นะฮะ ปึ๊บ เหมือนจะมีการ์ดมาให้นะฮะ <coughs> โอ้โห กิยู นี่ฮะ number ยี่สิบสี่ครับผม รอบนี้มาเป็นการ์ดนะฮะ number ยี่สิบสี่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างในก่อนข้างหลังนี่ จี ไฟว์ Studio ครับ นะฮะ ถามว่าสวยไหมเดี๋ยวต้องมาลองดูข้างในมันจะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ Tomioka Giyu number ยี่สิบสี่ อ่ะฝากไว้แถวนี้ก่อน เอ่อ <coughs> น่าจะแบบเดิมนะครับมี สองสาม ชั้น ขออภัยนะฮะกล้องสั่นนิดนึงมือไปชนนะฮะ มีห้า มีกี่ชั้นจะมีชั้นนี้ชั้นเดียว อ่ะนี่ฮะเราให้ดูทีละส่วนกันเลยฮะ ผมเริ่มจากตัว นี่ กิยูครับ มีปานขึ้นนะฮะ เห็นโฟกัสไหมฮะ แล้วก็กำลังเคร่งเครียดนะฮะกิยูของผม นี่ ฮะ ไม่หนักนะไม่หนักมาก เบาๆสบายๆนี่ฮะ ส่วนที่สองนี่อันนี้ โอ้พายุหมุนเรซินนะฮะ แน่นอน เป็นฐานนะฮะ อันนี้เหมือน นิ่มๆเป็นตัวรองฮะ อ่ะวางไว้ก่อน แล้วก็อันต่อมาข้างในข้างใต้มีไหมเดี๋ยวเหมือนคราวที่แล้วที่มันจะมีอะไรซุกไว้อีกนะฮะ เห็นไหมเดี๋ยวค่อยๆดู น่าจะไม่มีแล้วฮะอ่ะ อันนี้ก่อนฮะอันนี้คืออะไรเอ่ยอู้ อู้ อู้เมื่อกี้เหมือนมีอะไรนี่ อันนี้ดาบครับดาบของกิยูนี่ฮะ นี่ เห็นไหมฮะดาบเล็ก <laughs> ดาบจิ๋วเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนมีอะไรหล่นลงไปนะฮะ อยู่ไหนเอ่ย อ๋ออยู่นี่ ปลอกดาบของกิยูครับผม ปิดได้ไหมเอ่ยลองดูสิ เสียบปิดไม่ได้นะครับ โอ้เดี๋ยวงอเดี๋ยวหักครับอ่ะไม่เป็นไร เสียบปิดไม่ได้ เอาไว้ก่อน นี้อะไรเอ่ย นี่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์น้ำนี่เห็นไหม เอฟเฟกต์สวยนะฮะ อ่ะ อันนี้คือ เอฟเฟกต์อันหนึ่งนะฮะ โหเอฟเฟกต์สวยครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ magnetic กับอันนี้คือ อะไรอะ น่าจะเป็นตัวติดนะฮะ เดี๋ยวลองดูอ่ะไม่เป็นไรครับ ก็น่าจะหมดแล้วสำหรับตรงนี้นะฮะทั้งหมด อ่าเดี๋ยวมันจะหักหมดนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> อู้ชื่อเละเทะไปหมดนะฮะ ขออนุญาตจัดให้มันเรียบร้อยก่อน อืม ปิดให้มันลงรักลงรอยก่อนนะฮะ เนื่องจากมันไม่ หาคู่มือไม่เจอนะครับแล้วก็ เอ่อจะลองสุ่มใส่ดูนะครับตามรูปแบบที่เห็นมานะ ก็อันนี้อยู่ตรงไหนว่า อุ้ยมันจะเป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้น่าจะไม่ใช่อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ครับ เราก็ต้องประมาณ นี่นะฮะ ผมไปหามาสักพักครับมันอย่างนี้ครับผม ฮึบ นี่นะฮะ อันนี้น่าจะ ตามล็อกครับมือ ฮึบนี่ใส่ง่ายพอใส่ได้ปุ๊บใส่ง่ายเลยนะฮะ อันนี้เห็นละ ลางๆตรงนี้ฮะ นี่ ลองไปเลย เดี๋ยวนะฮึบ เห็นไหมฮะมันจะมี ร่องตรงที่ใส่ปลอกดาบครับ แล้วก็เอาปลอกดาบนี่แหละ อืม น่าจะได้แล้วครับอยู่ตัวละ อันนี้เราใส่กลับไปแบบเดิม ฮึบนี่นะครับ กิยูก็เมื่อกี้ใส่ปลอกดาบกันไปสักพักแล้วก็อันต่อมา เริ่มไม่ยากแล้วครับนี่เลยเห็นไหมฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งตรงแถวนี้ อืม สวยงามครับเสร็จละกิยูนะครับ เท่ดีนะครับ ดาบเล็กๆน่ารักนะครับกรุบกริบ เอาละครับก็จบกันไปนะครับสำหรับกิยูของค่าย จี ไฟว์ Studio นะครับนี่ นะครับสวยใช้ได้นะครับก็ เอ่อเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆนะครับยังไงก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับของรายการโปรยเงินแกะกล่องของเราจะทำให้ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ เอ่อในช่อง Bankkun Channel นะครับยังไงมีอะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าเรามีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับปีใหม่ปีนี้ ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ตัว GIYU นะครับ ก็ขนาดของเขาคือ แปด เซนคูณหกเซนคูณสิบ เซน นะครับ เอ่อ ช่วงของเขาเนี่ยจะออกอย่างที่ผมบอกไปแล้วคือ Q สาม นะครับ เอ่อ ผมซื้อจากทางร้านเนี่ย เอ่อ ได้มัดจำประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ วัสดุของเขาเป็น เรซิน พี ยู เป็น limited จำนวนผลิตคือ ที บี ดี นะครับ หรือว่าจนกว่าโควต้าจะเต็ม